สวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ อิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณาสัมปันโนสุขโตโลเกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสาลาทิสัตธาเทวมนุษะนางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณาสัมปันโนสุขโตโลเกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสาลาทิสัตธาเทวมนุษานางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณาสัมปันโนสุขโตโลเกวิทู อนุตตรโริสสธรรมสาราทีสัทธาเทวมนุสานางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณาสัมปนโนสุกโตโลเกวิทูอนุตตรโริสสธรรมสาลาทีสัทธาเทวมนุสานางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณาสัมปนโนสุกโตโลเกวิทูอนุตตรโริสสธรรมะสาลาทีสัตธาเทวมนุสานางพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาละหังสัมมาสมุทโธวิชาจรนาสัมปันโนสุกโตโลเกวิทูอนุตตโรปุริสัธรรมสาลาทิสัตธาเทวมนุสานังพุทโภภควาตีอิติปิโสภควาละหังสัมมาสมุทโธวิชาจรนาสัมปันโนสุกโตโลเกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสาลาทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาตี อิติปิโสภควาอะรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมบัณโนสุกโตโลกกวิทูอนุตเตโรปุริสสะธรรมะสาระธิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมบัณโนสุกโตโลกกวิทูอนุตเตโรปุริสสะธรรมะสาระธิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมบัญโนสุกโตโลกววิทูอนุตตโรปุริสัธรรมะาละทิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรนาสัมบัญโนสุกโตโลเกววิทูอนุตตโรปุริสัธรรมะาละทิสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาตี อิติปิโสภควาลรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรนาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมะซาละทิสธาเทวมนุษานางพุทโภควาติอิติปิโสภควาลรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรนาสัมมโนสุกตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมะซาละทิสธาเทวมนุษานางพุทโภควาตีอิติปิโสภควาลรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรนาสัมมโนสุกโตโลเกวิทู อนุตตรโรพุทธธรรมสาลธิสัตธาเทวมนุษย์นางพุทโภควาตอิติปิโสพควาละหังสัมมาสุโธวิชาจจรณาสัมโนสกตโตโลกาวิทูอนุตตรโรพุทธธรรมสาลธิสัธาเทวมนุษย์นางพุทโภควาตอิติปิโสภควาละหังสัมมาสมุโธวิชาจจรณาสัมโนสกตโตโลกาวิทูอนุตตรโรพุทธะธรรมสาลธิสัธาเทวมนุษย์นางพุทโภควาตอิติปิโสพควาละหังสัมมาสุโธวิชาจรณาสัมโนสกโตโลกาวิทู อนุตโรปุริสธรรมสซาลธิสธาเทวมนุษสานางพุทโภควาเตอิติปิโสภควาลหังสมมาสมุทโธวิชาจรนาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโรุปุริสธรรมสาลธิสธาเทวมนุษสนางพุทโภควาเตอิติปิโสพควาลหังสมมาสมุทโธวิชาจรณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโรุปุริสธรรมสซาลธิสธาเทวมนุษสานางพุทโภควาเต อิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมะซาลธิสัตธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมะซาลธิสัตธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมะซาลธิสัตธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสาลธิสัทธาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสาลธิสัทธาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสาลธิสัทธาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสัตธรรมสาลาธิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสัตธรรมสาลาธิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสัตธรรมสาลาธิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธภควาตี อิต um ah an ิป ah <N> ิโสภควาลังสมมาสมุทโววิชาจจรนาสมนโนสกโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสัธรรมสาละทิสธาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาลังสมมาสมุทโววิชาจจรณาสมมโนสกโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสัธรรมสาละทิสธาเทวมุนสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาลังสมมาสมุทโววิชาจจรณาสมโนสกโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาละทิสธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารธิสัตถาเทวมโนสางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารธิสัตถาเทวมโนสางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนะสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารธิสัตถาเทวมนุสานงพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาระิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาระิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาตี อิต yeah! wow. ิปิโสภควาลังสัมมาสัมพ <tech Hungarian> an ุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนุสานังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนุสานังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนุสานังพุทโธภควาเต อิต <f dragging> ิปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจจรณาสัมโนสุกโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสารติสัตถาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจจรณาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสารติสัตถาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจจรณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสารติสัตถาเทวมนุสานังพุทโภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารธิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารธิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารธิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาตี อิติป sam ิโสภควาลังส sam sam ัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมะสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมะสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมะสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรณาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสัตธรรมซาลธิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรณาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสัตธรรมซาลธิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรณาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสัตธรรมซาลธิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมโนสกโตโลกาวิทูอนุตตโลภุริสัทรามสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมโนสกโตโลกาวิทูอนุตตโลภุริสัทรามสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมโนสกโตโลกาวิทูอนุตตโลภุริสัทรามสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสาลธิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสาลธิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสาลธิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสกโตโลกวิทูอนุตตลูกุริสัทธามสารติสทัทธทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสกโตโลกวิทูอนุตตลูกุริสัทธามสารติสทัทธทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสกโตโลกวิทูอนุตตลูกุริสัทธามสารติสทัทธทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตะโลปุลิสทธรรมสารถิสัธาเทวมนุสานังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตะโลปุลิสทธรรมสารถิสัธาเทวมนุสานังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตะโลปุลิสทธรรมสารถิสัธาเทวมนุสานังพุทโธภควาเต อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนะสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตลกปุริสะธรรมสารติสัตถาเทวมนุนสานังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนะสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตลกปุริสะธรรมสารติสัตถาเทวมนุนสานังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนะสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตลกปุริสะธรรมสารติสัตถาเทวมนุนสานังพุทโธภควาเต อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารนาสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลกปุริสัตธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารนาสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลกปุริสัตธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารนาสัมโนสกตโตโลกวิทูอนุตตโลกปุริสัตธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาตี อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชฌาจลานะสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลภุริสะธรรมสาระิสัทธาเทวมนุสนาณุพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชฌาจลานะสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลภุริสะธรรมสาระิสัทธาเทวมนุสนาณุพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชฌาจลานะสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลภุริสะธรรมสาระิสัทธาเทวมนุสนาณุพุทโธภควาตี อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสารธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสารธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสารธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารธิสัทธเเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารธิสัทธเเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารธิสัทธเเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมโนสานังปุโตภควาติอิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนนสานังปุตโตภควาติอิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมโนสานังปุโตภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสารติสทาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสารติสทาเทวมนุสานังพุทโภควาติ อิติปิโสภควาหลังสัมมาสมพุทโววิชาจจรนาสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสาระทิสธาเทวมนุษานางพุทโภควาติอิติพิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาจารนาสัมโนสกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสาระทิสธาเทวมนุษานางพุทโภควาติอิติพิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาจารนาสัมโนสกโตโลกวิทู อนุตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารนาสัมมโนสกตโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารนาสัมมโนสกตโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารนาสัมมโนสกตโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนุสานังภุโควาติ อิทธิปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารติสัททาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิทธิปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารติสัททาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิทธิปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารติสัททาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสารติสธาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาลติสธาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโล ปุริสัธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจลานาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจลานาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจลานาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสสสธรรรมาิัทททธธาาาเววมนนุุสังพโภคติ อิทิปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุโววิชาจจรนาสัม,มนโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารทิสธาเทวมนุนสานาุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสกโตโลกกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสกโตโลกกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมโนสกโตโลกกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสั อนุตตโลปุริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธปะกวาติ อิติปิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังคุตโตภควาตีอิติปิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังคุตโตภควาตีอิติปิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังคุตโตภควาตีอิติปิโสภควาหลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทู อนุตตรโุริสาธรรมสาลติสธาเทวมนุษยานังพุทธโภพวาเตสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ